มาต่อ EP 2บัดนี้หลังจากพี่ส้มโอเลิกงานมาเที่ยงก็บอกว่าฉันมีรางวัลฉันมีค่าจ้างมาฝากก็ค่าเลี้ยงตะวันนั่นแหละอู้จะเป็นหูใจน้องค่ะ <laughs> บอกเลยแนวอยากแนวกินบ่ต้องเอามาต้อนค่ะดุจจ๋าพาแซบบ่ได้ฟังนำปานนั้นนี่แนวฟังมีอย่างเดียวส้มโอนางวางใดหูบ่คันมึงเป็นหยังไปนะแนวล้างหน้าคือสิบ่แม่นน้ำมะพร้าวดอกคือสิแนวนี่แหละว่าติ <laughs> อันนี้ก็สิเว้าหยอกเว้านัวหัวม่วนกันเด้อค่ะโอ้ยแล้วเบิ่งขาอีเสียฟ้านี่ดูสูว่าแม่นไม้ตะเกียบเฝ้าทวงเจ้าของก่อนหลายย่าน FC ทวงว่าติ <laughs> พอพี่ส้มโอยกน้ำเก๊กฮวยมาแม่นบ่อุ้ยจอเจยเจียวเจ้านางก็ขึ้นไลฟ์สดส่วนฉันเหรอระหว่างหมู่นางไลฟ์สดอยู่นั่นเนาะอุ้ยอีนี่ดำเอาดำเอาน้ำเก๊กฮวยสงสัยก็หายคักว่า <laughs> จากนั้นนางก็ได้ลงไลฟ์แล้วก็เปลี่ยนให้ฉันขึ้นไลฟ์แทนพอตะไลได้บ่พอข้าวก็พากันลงไลฟ์เพราะว่าหยังติก็ต้องพากันกินน้ำเก๊กฮวยต่อหญิงแต่ฉันอยากสิบอกว่าเวลา 4-5 ชั่วโมงที่ฉันอยู่นำตะวันลิงเอ้ยติดฉันอ่อนตอนแล้วเบิ่งนี่ออกมานั่งกินเหล้านำหมู่ได้แป๊บเดียวตะวันก็ฟ้าวดึงฟ้าวลากฉันไปนั่งเล่นนำแล้วฉันก็ได้ขออนุญาตร้านเด้ตะวันนะดิวขอไปกินน้ำหน่อยนางบอกว่าเถอะว่าได้5 นาทีดิวอย่าให้เกิน5 นาทีนะอีนี่ฟ้าวแล่นออกมาแล้วก็ฟ้าวดำเอาดำเอา <laughs> เอาก็บอกแล้วเฮาน่ะขี้เหล้าคุณภาพร้านก็ต้องเลี้ยงเราก็ต้องกินค่ะก็มีหลายคนที่มาด่ามาฉันแม่นบ่วางใดหูบ่ทำไมเป็นตัวอย่างที่ไม่ดีแบบนี้คะกินแอลกอฮอล์ต่อหน้าเด็กหญิงสาบานสาบานว่าผัวเธอบ่เคยกินเหล้าให้ลูกเห็นโอเคคันครอบครัวเธอบ่มีผู้ใดกินเหล้ากินเบียร์อันนั้นก็ดีไปเธอเลี้ยงบ่ได้ดอกเวลาเธอไปงานหรือพาลูกเธอไปงานสังสรรค์หรืองานแต่งงานบวชงานหยังมันก็ต้องมีค่ะก็ต้องเห็นคนกินอยู่ดีเธอเฮ็ดได้บ่เอาปิดตาลูกไว้ตลอด24 ชั่วโมง <laughs> เข้าใจค่ะว่าตัวอย่างที่ดีมีค่ากว่าคำสอนแต่ว่าบอกเลยสำหรับฉันหรือว่าสำหรับแก๊งพวกฉันแล้วก็บอกแล้วค่ะคันบ่ได้เฮ็ดให้ผู้ใดเดือดร้อนแล้วเฮ็ดไปแล้วมันมีความสุขทำต่อไปค่ะลุย <laughs> ปาดก็จักสิฟ้าวสิฟังไปใส่เนาะพี่ส้มโอเลิกงานมาเที่ยงสตาร์ทกินตั้งแต่บ่ายโมงและตอนนี้ก็เวลาเกือบบ่าย 3แล้วอีเสียสีฟ้านี่ก็ดำเอาดำเอาก็เริ่มได้ที่แล้วค่ะสองคนนี่ก็ยังนั่งเว้าเรื่องปรัชญาชีวิตอยู่ส่วนฉันเหรอเว้าหยังกับไผบ่ได้ดอกค่ะแต่บอกก็เจ้าของก็ยังบ่รู้เรื่อง <laughs> ก็ยืนกลางปีกมันคนเดียวไปเลยสิคะบ่ได้ดอกเฮามีเวลาน้อยเฮาสิมานั่งจิบนั่งกินสวยๆบ่ได้เพราะว่าณขณะนี้ตะวันบ่เอาแม่เจ้าของเลยสิเอาแต่นาดิวอย่างเดียวเนาะสู <laughs> และนี่ย่างกลับออกมาอีกรอบอีนี่มันเป็นจังไดเกาะมันขี้คร้านย่อขี้คร้านยกปานนั้นติคนเอาสิว่าอยู่เพื่อนมึงเอาสายยางต่อบ่ <laughs> จอเจยนะหญิงเห็นว่ามันเป็นจังซี่นะนางก็สิมีเรื่องให้คุณคิดหลายอยู่เด้เพราะว่าหยังว่าติภาระนางก็หลายเทิงภาระเทิงค่าใช้จ่ายจังซี่นะเฮาเป็นหมู่เฮาก็ซอยหยังบ่ได้ดอกนอกจากว่าให้กำลังใจแล้วอีกอย่างสิ่งที่ฉันเต็มใจซอยแล้วก็เต็มใจผลักดันก็คือให้มันเฮ็ดเพจให้มันหารายได้ทางเพจนั่นแหละหญิงตอนนี้นางก็สามารถสร้างรายได้ได้แล้วอุ้ยฉันดีใจบ่คักโอ้ยอีสีฟ้าๆนี่บอกเลยอยู่มันเฮ็ดหยังมันบ่เฮ็ดได้หญิงแต่ว่าคันอยู่มันกินเหล้านี่มาแล้วนั่น FC เม่นมาตอนไลฟ์สดเนาะบอกว่าให้ยกเบิดแก้วว้ายอีนี่ดำเอาดำเอาเนาะอุ้ยบ่ค่อยมักย่องเท่าใดดอก <laughs> นี่เห็นบ่คันได้เมาแล้วก็กางปีกอย่างฉันนะบ่ต้องมีผู้ใดกางนำค่ะฉันสามารถยืนกางผู้เดียวได้เลยผู้ใดย่างกายไปกายมาเห็นพี่ส้มโอเหลียวเห็นเนาะเพิ่นก็ยืนเหลียวเบิ่งแบบตกตะลึงในความสวยของฉันเลยเด้บ่แม่นหยังดอกเพิ่นว่ามันเป็นตาย้าน <laughs> และนี่เวลาก็สิประมาณ4 โมงแลงแล้วฉันก็เลยอยากขอตัวเมือเพราะว่าฉันเมาคักแล้วเนาะสูและนี่เจ้าของเฮียนมักย่องบ่สูย่านฉันเมียลุกขึ้นเต้นเป็นหมู่ฉันอีนี่พอแต่เห็นเอื้อยเต้นบัดนี้ว้ายแฮงขึ้นแฮงม่วนนำกันบัดนี้หลังจากนั้นก็ลืมไปได้สูว่าเจ้าของแอวเมียบ้าน ส่วนอีเจยนี่ก็สิเป็นคนซัพพอร์ตรินน้ำเก๊กฮวยให้ แล้วก็เชียร์แล้วก็ตบมือให้ฉันกับพี่ส้มโอขึ้นฮ้านกลางปี <laughs> นี่สำหรับ FC ที่ผู้ใดท้วงฉันว่ากินเหล้ากินเบียร์เป็นหยังคือบ่อ้วน หญิง พวกเธอเบิ่งแหน่เปียงนั่น พุงฉันขี้โพฉัน ว้าย ไข่อองลองมาเป็นคนท้อง 3 เดือน <laughs> สเต็ปการกินเหล้ากินเบียร์ของฉันกับพี่ส้มโอนี่บอกเลย คันผู้หนึ่งเริ่มได้ที่แล้วนี่ ว้าย ผู้หนึ่งสิฟ้าวนำกันให้ทันเด้ อย่างเช่นฉันมื้อนี้ นางเห็นฉันเริ่มได้ที่แล้ว นางก็สิฟ้าวดำเอาดำเอาให้มันทันฉัน แล้วบาดนี้ผลลัพธ์เป็นจั่งใดบาดนี้ บ่อยากให้ฉันเมือ คือเก่านั่นแหละหญิง ฉันมากินกับลาวฉันบ่เคยเข็ดจักเทื่อ เพราะว่ากินกับพี่ส้มโอน่ะ คันลาวบ่กินก็คือลาวบ่กินเลย แต่ว่าคันกินนะ ลาวกินเอาจนภาพตัดเนาะสู ยามมาหาลาวนี่ลาวสิตั้งกฎไว้เลยเด้ ลาวว่าจั่งใดฮู้บ่ คันกูบ่เมาผู้ใดห้ามเมือ <laughs> นกกระยางมื้อนี้ก็สิลุกเต้นแน่ นั่งพักแน่ นั่งพักเซาเมื่อยแล้วก็ลุกขึ้นเต้นอีกค่ะ FC หลายคนบอกว่า เจ้าเต้นเจ้าฮ้อนแบบนี้เจ้าเจ็บคิงบ่ยาย บ่เด้ ฉันเต้นแบบนี้เป็นประจำแล้ว <laughs> มันก็เหมือนการได้ออกกำลังกายไปในตัวนั่นแหละหญิง แต่ว่าตื่นยามมื้อเช้ามาก็ต้องรับผลลัพธ์คือหยังฮู้บ่ ขาซ้ำเข่าซ้ำค่ะ แล้วก็สิเกิดคำถามกับเจ้าของว่า กูไปตำหยังมาวะ <laughs> หลังจากนั้นเวลา 5 โมงแลงถึง 6 โมง ไผสิกินต่อก็กินค่ะ เพราะว่าชะนีดูสิเลี้ยงหลาน ไปบอกทางนอกว่าสิมาเลี้ยงหลานแม่นบ่ ที่จริงแล้วค่ะ <laughs> ภาพก็จั่งที่เห็นนี่ล่ะค่ะ นอนให้หลานเลี้ยง เจ้ยมันเข้ามาพ้อเข้ามาเห็น ว้าย มันหัวเราะฉันว่าซั่น มันฟ้าวจับโทรศัพท์ฉันมาถ่ายคลิปไว้ละเบิ่ง แล้วมันบอกหลานว่าจั่งใดฮู้บ่ ตะวัน ตะวัน เอาของเล่นแหย่ดังดิวเลย <laughs>